สวัสดีค่ะ โดยทั่วไปนะคะท่านผู้ชม สำหรับดิฉันแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าที่บ้านนะคะมีของเหลือใช้หรืออาจจะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะดิฉันก็จะไม่ทิ้งค่ะ ของตัวดิฉันเองแล้วก็โดยเฉพาะของลูกๆนะคะซึ่งว่าเขาโตแล้วแล้วใส่ไม่ได้ ดิฉันได้รู้จักกับพี่พรนะคะก็นานแล้วเหมือนกันนะคะ ได้ทราบว่าพี่พรเนี่ยเขารวบรวมเสื้อผ้าเก่าๆนะคะซึ่งว่าในลักษณะที่ยังใช้ได้เอาไปให้เด็กแล้วก็ผู้ยากไร้ที่ประเทศไทยของเรานะคะอยู่ทางตอนเหนือค่ะเพราะว่าพี่พรเองแล้วเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่นะคะ ถ้าดิฉันจะบอกกับท่านผู้ชมนะคะว่าพี่พรเนี่ยมีร้านอาหารเชียงใหม่อยู่ที่เมือง Hilversum ณที่นี้นะคะแล้วพี่เขาทำงานทุกวันเลยดิฉันเคยถามเขาว่าพี่พรทำไมไม่ปิดบ้างแล้วพี่เขาก็บอกว่าถ้าพี่ปิดร้านนะแล้วตอนนี้แล้วคนแก่ที่เมืองไทยและเด็กๆที่เมืองไทยในส่วนที่พี่ทำศูนย์ขึ้นมานะคะเป็นมูลนิธิช่วยเหลือเขาแล้วเขาจะกินอะไร ถึงขนาดว่าบางทีแล้วพี่พรไม่สบายนะคะแต่เขาก็ยังยืนทำกับข้าวอยู่เพื่อที่จะนำรายได้นั้นไปช่วยเหลือผู้ยากไร้และคนชราที่เมืองไทยค่ะ ท่านอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปคุยกับพี่พรด้วยกันวันนี้นะคะ ว่าทำไมพี่พรถึงได้ทำแบบนั้นและทำได้ยังไงค่ะ สวัสดีค่ะพี่พร
สวัส สวัสดีค่ะคุณกัลยา
ค่ะอุ๊ยชุดสวยจังเลย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
สีแดงสีส้มนะคะท่านผู้ชมตัดกับดอกไม้สีเหลืองคนสวยๆก็ต้องเข้ากับสิ่งที่สวยๆนะคะ
อืม
อันนี้ฉันเข้าเรื่องดีกว่าค่ะ <laughs> ค่ะพี่พรอยู่เนเธอร์แลนด์กี่ปีแล้วคะ
33 ปีค่ะ
33 ปี
ค่ะ
โอ้ยรู้สึกว่ามันนานไหมคะ33ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
อืม ถ้าพูดถึงการนานมันก็ดูเหมือนนานแต่ก็ดูเหมือนไม่นานค่ะ
สงสัยจะต้องให้ขยายความนะคะ <laughs> ถ้าดูเหมือนนานในลักษณะไหน
<laughs> อ่า ถ้าดูเหมือนนานก็เหมือนกับว่าถ้าเรานับกลับไปว่า33 ปีนี่โอ้มันนานจังเลยเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะแต่ที่ว่าดูเหมือนไม่นานคือว่าเราทำอะไรยังไม่ได้เต็มที่เลยก็33 ปีแล้ว
โอ
ใช่ไหม
้ แล้วพี่พรอยากจะทำอะไรคะถ้าอย่างนั้น
การเรียนภาษาฮอลแลนด์ที่นี่ ใช่ไหมคะ
โอ้โฮอย่างงี้ ต้องย้อนยุคไป
<laughs> ต้องย้อนยุคค่ะ
<chuckles>
เพราะเมื่อก่อนนี้เรียนมาแค่3 ปีของดัสโฟค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ของดัสโฟแค่นั้นเองก็แค่รู้พื้นฐาน แต่ถ้ามาพูดถึงตอนนี้
ค่ะ
ถ้ามามองย้อนกลับน่าจะเรียนให้มากกว่านี้ใช่ไหมคะ
ทำไมถึงมีความรู้สึกอย่างงั้นคะรู้สึกว่าเสียดายใช่ไหมคะ
เสียดายใช่เสียดายกาลเวลาที่ผ่านมาที่ไม่มีโอกาสได้เรียนมากกว่านั้น
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าภาษาฮอลแลนด์นี่ถ้าเราอยู่ที่นี่ทุกวันนี้อย่างเป็นพวกกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่แทบจะไม่รู้อะไรมากกว่าที่เรารู้ใช่ไหมคะนิดหน่อย ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ถ้าสมมติว่า มีโอกาสได้เรียน น่าจะเรียนมากกว่านั้น
แต่ว่าตอนนี้นี่หนูว่าใน
ตอน <laughs>
33ปีนี่ทางหลวงถึงจะเคร่งครัดยังไงเขาคงไม่เรียกพี่กลับไปเรียนอีกแน่นอน
อ่า <laughs> ก็ไม่แน่นะคะ
<laughs> เป็นวัยที่ถูกลืม <laughs>
<laughs> ก็ไม่แน่นะคะอาจจะนะ
เหรอ
เพราะว่าบางคน88 ปีเขายังเรียกไปเรียนเลยพวกคนมอรกันหรือว่าตุรกีน่ะ
อายุ 88
8 ปีค่ะที่เขาบอกว่าฉันจะไปเรียนทำไม
อ๋อ ใช่
ใช่ไหมฮะที่เขาบอกใช่ไหมฮะลงข่าวกันอยู่บ่อย
อืม ถ้าเผื่อว่าเขาเรียกกลับไปเรียนจริงๆไปได้ไหมคะ
ๆไปได้ค่ะ
ไปได้แต่หนูเห็นว่าพี่พรมีภารกิจพูดว่าอย่างนั้นเลยภารกิจมีกิจกรรมอะไรทำมากมายทีเดียว
<laughs>
ค่ะ
อ่าก็ควรจะแบ่งเวลาได้นะ พูดถึงมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรใช่ไหมอย่างว่าอย่างร้านอาหารเราเปิดตั้งแต่4
อ๋อ ค่ะ
โมง
ค่ะ
จนถึง10 โมงตอนกลางคืน11 โมงใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
แล้วช่วงตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนถึง4 โมงเย็นเราก็ยังมีเวลาเยอะแยะ
ร้านอาหารเชียงใหม่
ค่ะ
แสดงว่าเป็นคนเหนือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนเชียงใหม่เลยใช่ไหมคะ
เชียงใหม่โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่อำเภอแม่อายนะคะ
อ๋อ
<laughs> เชียงใหม่โดยตรงไม่ได้อยู่อำเภอเมืองแต่อยู่อำเภอแม่อายค่ะ
อ๋อ แต่ก็อยู่ในเขตของ
อยู่
เชียงใหม่
ใช่
ค่ะ
เขตติดต่อระหว่างเชียงใหม่เชียงราย
ค่ะ มีร้านอาหารแล้วก็ไม่ทราบว่าพี่พอมีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นที่จะทำที่ทำอยู่แล้วเนี่ยมีไหมคะ
นอกจากร้านอาหารก็ มี มูลนิธิ
มีมูลนิธิ
มีมูลนิธิเลี้ยงคนแก่
ค่ะ ชื่อมูลนิธิ
มูลนิธิสมพรค่ะหรือว่า stichting mevrouw pon
สมพรอ๋อ โอ้ค่ะหนูเองก็เคยเอาเสื้อผ้าลูกๆนะคะเอาไปให้พี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่ก็เอาไปให้ที่
เอาไปให้ เด็กๆบ้านนอกค่ะ
ค่ะเชียงใหม่หรือเชียงรายคะที่พี่เอาไปให้
ตามเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ค่ะเชียงใหม่
อ๋อที่เชียงใหม่ที่เดียว
ค่ะเชียงใหม่ที่เดียวค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอำเภอแม่อายนี่จะเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอแม่จันอำเภอแม่อายเพราะงั้นเราอยู่ใกล้เขตแดนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในการที่เอาเสื้อผ้าไปให้เด็กๆนี่ทำมานานหรือยังคะ
นานมากแล้วค่ะ
หรืออาจจะไม่ใช่เฉพาะเด็กอย่างเดียวผู้ใหญ่ด้วย
ผู้ใหญ่ด้วยทุกอย่างทุกอย่างที่เราเห็นว่าเราจะช่วยได้เราจะให้ได้เราก็ให้
อ๋อ ค่ะทำไมถึงทำตรงนี้คะ
อดเห็นคนที่ลำบากไม่ได้น่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมอยากให้เขา มีอยู่มีกินมีใส่ เห็นเด็กเวลาไม่มีเสื้อผ้าใส่เราก็นึกถึงตอนเราเด็กๆใช่ไหมคะเรามีเสื้อผ้าแค่ชุดเดียวใช่ไหมนอนก็อันนั้นเที่ยวก็อันนั้นทั้งวันคือเราอยู่เสื้อผ้าชุดเดียวจนมันจะขาดจากตัวเราไปเอง
อืม ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
อ๋อ
อะไรในทำนองเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ
เราไปถึงเราเห็นอย่างนั้นเราถึงต้องการอยากจะช่วย
คนที่เขา
คนที่เขาไม่มี
ไม่มีแล้วเราก็เคยไม่มีในลักษณะนั้น
ค่ะ ก็เคยไม่มีในลักษณะนั้นค่ะ
แล้วพี่ก็เข้าใจเขาอย่างถ่องแท้ว่า
ค่ะ ค่ะ
โอ้เนาะว่าเขาต้องการอะไร
ค่ะ เขาต้องการอะไรที่ทำที่ดูแลหรือว่าทำทุกวันนี้ก็มีอำเภอชัยปราการ อำเภอฝางอำเภอแม่อายนะคะ
อืม
เราจะดูแลหมดหมายถึงว่าหรือว่าเราจะไปถ้ามีคนแจ้งเรามา
ของ ค่ะ
เราก็จะไปดูให้ค่ะค่ะเขาขอมา
เขาขอมาใช่ไหมคะ อ๋อ
ว่า คุณพรช่วยไปดู คนแก่บ้านนั้นหน่อยเพราะเขาอยู่คนเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าลูกหลานจะไม่มีหรือว่าลูกหลานมีแต่ยากจนเหมือนกันไม่มีใครมาดูแลได้เห็นเขาอายุตั้ง70-80แล้วยัง
ค่ะ อ๋อ
ไปทำมาหากินอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปลำบากชาวบ้านหรือว่าเพื่อนบ้านเขา มาดูแลให้หรืออะไรในทำนองนี้ก็เราก็จะไปดู
อ๋อแต่ว่าลูกหลานเขาไปไหนอะคะพี่พร
ส่วนมากนี่ เมื่อประมาณคิดว่า10 ปีเนาะที่มีโรคเอดส์บ้านเราเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ลูกหลานเขาตายกันไปเยอะ
อ๋อ
นะคะก็เหลือแต่คนเฒ่าคนแก่ไว้เพราะโรคเอดส์เยอะด้วยค่ะค่ะ
เพราะโรคเอดส์เนี่ยเห็นไหมคะอย่างเดียวเนี่ย อ๋อก็แสดงว่าในลักษณะว่าเขาไปทำงานที่อื่น
ไปทำงานที่อื่น
แต่ว่าเอาโรคนี้กลับมาที่บ้านตัวเอง
อันนี้กลับนอนบ้านกลับมาหมู่บ้านใช่ บาง
อ๋อ
คนออกจากบ้านไปทำงานหายไปเลย เท่าทุกวันนี้พ่อแม่ก็ยังไม่รู้ว่าลูกของตัวเองไปอยู่ที่ไหนตายหรือว่า
อ๋อ
ยังอยู่นะคะ
ท่านั้นก็ส่วนมากจะเป็นแต่ผู้หญิงสิคะ
ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มี
ผู้ชายก็มีด้วยอ๋อ
ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียว ค่ะ
ค่ะ
อย่างผู้ชายอย่างเข้าลงมาทางกรุงเทพมาหางานทำก่อสร้างหรือไปเป็นเขาเรียกอะไรออกเรือออกทะเลออก อะไรในทำนอง
อ๋อก็ต้องลงมาทางภาคใต้
ก็ตรงมาฮะเพราะงานทางนี้จะเยอะกว่าทางเหนือใช่ไหมคะ
ใช่รวมๆแล้วพี่พรช่วยเหลือมากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ทำจริงๆมาแล้วนี่12 ปี
12ปีแล้วจนถึงปัจจุบันนี้พอจะรวมได้ไหมคะจำนวนที่ตอนนี้พี่ให้การช่วยเหลืออยู่กี่คนคะ
ค่ะ
ประมาณ
พูดถึงคนแก่ตอนนี้เรามี117คน
โอ้โฮ
ที่ตามอยู่ตามบ้านนะคะ
117 คนพี่คนเดียวนะคะที่ช่วยเหลือแต่ก็มีผู้ที่ช่วยเหลือทางด้านนู้นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ 117คน <laughs> ก็ ฮะเพราะที่โน่นเรามี
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้เพิ่งรับเข้ามาปีที่แล้วนี้
ค่ะ
ตั้งแต่08เนี่ยนะก็มีรวมทั้งหมดตอนนี้11คน
ค่ะ อ๋อก็เยอะคนเป็นมูลนิธิใหญ่ๆเลย
ค่ะ ค่ะเป็นทีม เป็นทีมค่ะเพราะว่าทุกคนเข้ามาก็ด้วยการที่ว่าสมัครใจอยากจะมาช่วยด้วยแต่ก็
ค่ะ ค่ะ
กึ่งอาสาสมัครว่างั้นนะกึ่งอาสาสมัครกึ่งได้เงินช่วยเหลือนิดหน่อยไม่ได้มากมายเพราะว่าเขาก็ต้องไปเลี้ยง
ค่ะ อืม
พี่น้องของเขาเนาะครอบครัวของเขา
ค่ะ
พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ต้องให้นิดๆหน่อยๆ
อืม
สินน้ำใจว่างั้นไม่ได้พูดถึงเงินเดือนกัน นะคะ
อ๋อ
ไม่ได้พูดถึงเงินเดือนกัน
ดีมากเลยหนูขอขอบคุณด้วยที่ว่าคนที่เขามาช่วยพี่และแม้กระทั่งตัวพี่เองหนูว่าเป็นคนที่มีน้ำใจที่งามนะคะที่ได้ช่วยคนอื่นมาจนเป็นสิบๆปีแล้วและยังจะทำต่อไปต่อเนื่องเรื่อย
นะคะ ค่ะ ค่ะ ดีแล้วค่ะ ก็ทำต่อไปจนกว่า
ๆอา
<laughs> จนกว่าไม่หายใจนะ
<chuckles> อ๋อ
<laughs>